ตอนนี้เราอยู่กันในคลิป Star Wars ครับ Night Sister หรือที่รู้จักกันในชื่อแม่มดแห่งดาโทเมีย คือกลุ่มผู้หญิงผู้ใช้พลัง Force บนดาวดาโทเมียที่เต็มไปด้วยพลังด้านมืด ในรูปของเวทมนต์คล้ายไสยศาสตร์วูดู มีความสามารถอย่างการปรุงยารักษาอาการเจ็บป่วย ทรมานเป้าหมายจากระยะไกล ชุบชีวิตมัมมี่ให้กลับมามีชีวิตในสภาพซอมบี้ได้เป็นต้น โดยความที่ Night Sister ใช้พลังด้านมืดจากดาวที่พวกเธออยู่เป็นหลักทำให้พวกเธอไม่ค่อยออกจากดาวของตัวเองมากนัก จนกระทั่งทาวซินขึ้นเป็นผู้นำกลุ่ม เธอร่วมมือกับดาร์ซีเดียสแต่กลับถูกหักหลังทำให้ลูกชายของเธอถูกชิงตัวไป ซึ่งนั่นก็คือดาร์ธมอลนั่นเอง หลังจากนั้นในช่วงสงคราม Clone War มาเธอร์ทาวซินก็เริ่มขายสมาชิกกลุ่ม Night Sister ในลักษณะของทหารรับจ้างอยู่เรื่อยๆ และหนึ่งในนั้นก็คืออาซาเวนเทรส ซึ่งเธอก็กลายเป็นลูกศิษย์ของเขาดูกู แต่หลังจากถูกหักหลังเธอก็กลับมา กลุ่ม Night Sister จึงพยายามฆ่าเขาดูกูแต่ก็ไม่สำเร็จ ทำให้เขาดูกูส่งนายพลกรีวัสมาฆ่าล้างบางดาวดาโทเมีย เราจึงได้เห็นว่าดาวดวงนี้เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง หลังจากนั้นเวนเทรสก็ผันตัวมาเป็นนักล่าค่าหัวแทน ส่วนทาวซินที่เป็นหัวหน้าก็ยังคงอาศัยอยู่ในซากปรักหักพังนั้น เพื่อรักษาบาดแผลทั้งทางกายและทางใจให้ดาร์ธมอลลูกชายของเธอ แต่หลังจากแผนการเพิ่มพลังให้ตัวเองอยู่เหนือทั้งซิธและเจไดถูกขัดขวางโดยเมสวินดู เธอก็หายสาบสูญไป ทาวซินและมอลร่วมมือกันฆ่าดาร์ซีเดียสและเขาดูกู แต่พวกเธอก็ทำไม่สำเร็จ ทำให้ทาวซินถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เวนเทสก็ร่วมมือกับควินแลนวอสเพื่อฆ่าเขาดูกู แต่พวกเขาก็ทำไม่สำเร็จอีก ทำให้เวนเทสถูกฆ่าตายด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นแม้ว่าพวก Night Brother จะยังอยู่ แต่บทบาทของ Night Sister ก็หายไป เพราะในจักรวาลแทบไม่เหลือคนกลุ่มนี้อยู่แล้ว จนกระทั่งหลังจบสงคราม Clone Wars เราจึงได้เห็นเมอร์ลิน หนึ่งในสมาชิก Night Sister ที่ยังรอดชีวิต เธอใช้พลังทำให้ Night Brother กลายเป็นทาสจนครองดาวดาโทเมียได้สำเร็จ ต่อมาในช่วง Galactic Empire อีกคนหนึ่งที่ขึ้นมามีบทบาท คือเจอสลาที่ได้รับการฝึกจาก Inquisitor คนหนึ่ง ซึ่งเธอก็หักหลังฆ่าอาจารย์ตัวเองและชิง lightsaber ของเธอมา หลังจากนั้นในช่วง 2 BBY เอสลากับมอลขอความช่วยเหลือจากวิญญาณของ Night Sister แต่พวกเธอขอร่างกายเป็นของตอบแทนเพื่อจะได้ฟื้นกลุ่มของเธอกลับขึ้นมา ซึ่งมอลก็ตกลง ทำให้วิญญาณนั้นสิงร่างของเคนัน สุดท้ายแหล่งพลังของวิญญาณทั้งสองจึงถูกเอสลาทำลาย ในช่วง Galactic Civil War มี Night Sister เพียง2คนเท่านั้นที่ยืนยันได้ว่ายังมีชีวิต นั่นคือเชลลิสและเมอร์ลินที่ปรากฏตัวในเกมทั้งคู่ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ